คุณเคยเจอข้อพิพาทระดับชาติที่เริ่มจากสัตว์เลี้ยงไหมครับ ไม่ใช่โค ไม่ใช่ควาย ไม่ใช่ม้า แต่เป็นหมูที่ตื่นเช้ามาแล้วตัดสินใจว่า วันนี้ฉันจะเดินข้ามแดน เรื่องจริงครับ เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่หมู่บ้านชายแดนไทยกัมพูชา ชาวบ้านฝั่งไทยเลี้ยงหมูไว้ในคอกตามปกติ แต่วันหนึ่งเจ้าหมูตัวดีก็ดันหลุดออกมา แล้วเดินข้ามไปฝั่งกัมพูชาแบบชิวๆ ไม่ขอวีซ่า ไม่โชว์พาสปอร์ต ชาวบ้านกัมพูชาเห็นก็เหมือนกันครับ มันมาเองก็แปลว่ามันเป็นของเราแล้วสิ และแล้วก็เกิดดราม่าข้ามประเทศ ข้อถกเถียงเริ่มลามจากหมูใครไปสู่พื้นที่เลี้ยงสัตว์ใคร จากเรื่องหมูกลายเป็นเรื่องแผนที่ จากแผนที่กลายเป็นการปักธง จากธงกลายเป็นการส่งเจ้าหน้าที่เข้าประจำการ และจากเจ้าหน้าที่ก็กลายเป็นเรื่องระดับการทูต หมูกลายเป็นหมูการเมืองโดยไม่รู้ตัว มีนักข่าวลงพื้นที่ มีคนถกในสภา แม้แต่นักวิชาการก็ร่วมวิเคราะห์พฤติกรรมข้ามแดนของหมู บางคนถึงกับเสนอให้ติด จี พี เอส ที่หูหมูเพื่อป้องกันเหตุซ้ำรอย บางคนชงให้หมูต้องผ่านพิธีการตรวจคนเข้าเมืองก่อน ถึงจะเดินข้ามแนวต้นกล้วย แต่สุดท้ายหมูตัวนี้ก็กลับมาแล้วครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันคิดอะไร อาจจะแค่เบื่ออาหารฝั่งไทย หรือแอบมีแฟนอยู่ฝั่งกัมพูชา ข้อคิดเรื่องนี้คือ บางทีสิ่งที่คนเถียงกันหนักๆ อาจเริ่มจากเรื่องที่ง่ายกว่าที่คิด และบางครั้งปัญหาระดับชาติ ก็เกิดจากการตัดสินใจเล็กๆของหมูตัวหนึ่ง ก็แค่หิวหญ้าฝั่งตรงข้ามนะครับ ครับสำหรับใครที่ชอบเรื่องแปลกแบบนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องต่อๆไปครับ